เรามาต่อกันที่การคูณเอกนามกับพหุนามนะคะ ในการคูณเอกนามกับพหุนาม เราจะเอาพหุนามตั้ง แล้วนำเอกนามมาคูณนะคะ ซึ่งเอกนามจะต้องไปคูณพหุนามให้ครบทุกพจน์นะคะ เรามาเริ่มดูจากข้อที่ 1 นะคะ จากข้อที่ 1 6คูณ 5x บวก2นะคะ ดังนั้นเราจะนำ 5x บวก2มาเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็นำ6มาคูณนะคะ ในการคูณเราก็จะนำ6ไปคูณ2แล้วก็6คูณ 5x ให้ครบนะคะ6คูณ2ได้เท่ากับ12มีค่าเป็นบวกนะคะ ใส่ผลลัพธ์ลงไป6คูณ 5x ก็เป็น 30x นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีตัวแปรนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราได้ก็เลยเป็น 30x บวก12นะคะ ไปต่อในข้อที่3นะคะ x คูณกับ x ลบ1นะคะ เรา x ลบ1ตั้งนะคะ แล้วก็เอา x มาคูณนะคะ x มาคูณ ในการคูณเอา x ไปคูณลบ1ก่อนนะคะ x คูณลบ1ได้ลบ 1x นะคะ หรือลบ x เฉยๆก็ได้นะคะ เอา x ไปคูณ x เราจะเห็นว่า x ยกกำลัง1กับ x ยกกำลัง1คูณกันก็ต้องกลายเป็น x ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบที่เราได้ก็เลยเป็น x ยกกำลัง2ลบ x นั่นเอง ในข้อที่5นะคะ ในข้อที่5 10x บวก9คูณ 2x นะคะ เราเอา 10x บวก9มาตั้งเลยนะคะ 10x บวก9แล้วก็คูณด้วย 2x นะคะ เอามาคูณ เอา 2x ไปคูณ9นะคะ 2x คูณ9ก็เอา2คูณ9 x ไม่มีตัวคูณก็คงเดิมนะคะ บวกคูณบวกได้บวก2 9 18 ได้ 18x นะคะ 2x ไปคูณ 10x นะคะ เอา 2x ไปคูณ 10x 2x คูณ 10x ก็เอา2คูณ10ได้20ใช่ไหมคะ x ยกกำลัง1คูณ x ยกกำลัง1ก็เลยกลายเป็น x ยกกำลัง2ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ 20x ยกกำลัง2บวก 18x นั่นเองนะคะ ไปต่อในข้อที่7นะคะ ข้อที่7เรานำพหุนาม x กำลัง2บวก8เป็นตัวตั้งนะคะ x กำลัง2บวก8เป็นตัวตั้ง และนำลบ 5x เป็นตัวมาคูณนะคะลบ 5x เป็นตัวมาคูณ เราจะนำลบ 5x ไปคูณ8นะคะ ลบคูณบวกได้ลบนะคะ8คูณ5เป็น40นะคะ x ไม่มีตัวคูณก็เหลือคงเดิม ลบ 5x ไปคูณกับ x ยกกำลัง2นะคะ ค่าคงตัวไม่มีตัวคูณหรือคูณด้วย1นั่นเอง ก็ได้ลบ5คงเดิม x ยกกำลัง1คูณ x ยกกำลัง2กลายเป็น x ยกกำลัง3นะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็เลยเป็นลบ 5x กำลัง3ลบ 40x นะคะ ไปดูต่อในข้อที่9นะคะ ข้อที่9เรานำพหุนามตั้งเลย 3x กำลัง2ลบ 4x ลบ7ตั้ง และเรานำ2มาคูณนะคะ จะเห็นว่าไม่มีตัวแปรนะคะ ดังนั้นเอาค่าคงตัวคูณค่าคงตัวเลย2คูณลบ7ได้ลบ14นะคะ2คูณลบ 4x ก็ได้ลบ 8x และ2คูณ 3x กำลัง2ก็เป็น 6x กำลัง2นะคะ ผลลัพธ์ได้แล้วนะคะ ในข้อที่11นะคะ ข้อ 11 เรานำ 2x กำลัง 3 ลบ x บวก 6 เป็นตัวตั้ง และเอาลบ 3x เป็นตัวมาคูณนะคะ คูณลบ3ลบ3คูณ 6 ก็กลายเป็นลบ 18 ใช่ไหมคะ x ไม่มีตัวคูณคงเดิม ต่อไปเอาลบ 3x ไปคูณลบ x นะคะ ลบ 3x ไปคูณลบ x ลบคูณลบกลายเป็นบวกนะคะ 3 สัมประสิทธิ์ตรงนี้ก็คือ 1 ใช่ไหมคะ ก็ยังคงได้ 3 1 เป็น 3x คูณ x ได้ x ยกกำลัง2นะคะ จากนั้นเอาลบ 3x ไปคูณ 2x ยกกำลัง 3 ลบคูณบวกได้ลบนะคะ กลายเป็นลบ 6 x ยกกำลัง 3 คูณ x ยกกำลัง 1 กลายเป็น x ยกกำลัง 4 นะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือลบ 6x ยกกำลัง 4 บวก 3x ยกกำลัง 2 ลบ 18x นะคะ ทุกคนไปลองทำโจทย์อื่นเพิ่มเติมดูนะคะ